กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการข่าว3มิติผมสดอยู่ด้านหลังตลาดรังสิตนะครับระดับน้ำยังคงสูงเรื่อยๆชาวบ้านมาพังแนวกระสอบทรายเมื่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับสถานการณ์ก็เป็นอย่างที่เห็นน้ำกันยังคงไหลแรง เมื่อช่วงหัวค่ำสปภ.ได้แถลงนะครับว่าจะพยายามนำผู้อพยพออกจากบางบัวทองให้ได้มากที่สุดส่วนกทม.ก็แถลงพื้นที่เพิ่มเติมที่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังนะครับก็คือดอนเมืองหลักสี่นะครับ ทางกองทัพอากาศกองทัพบก และก็กองทัพเรือและสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงร่วมกันนะครับว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปเจ้าหน้าที่พร้อมเรือกว่า50ลำจะกระจายกำลังเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่นนทบุรีโดยเฉพาะพื้นที่บางบัวทอง ขอให้ประชาชนส่งสัญญาณด้วยแสงไฟชนิดใดก็ได้หรือติดต่อทาง5หมายเลขดังต่อไปนี้นะครับ คือ1111กด5 1131 02 241 1709 02 504 3569 02 3 02 534 1911 นะครับ ส่วนผู้ว่ากทม.ประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่แขวงทุ่งศรีกันและแขวงดอนเมืองเขตดอนเมืองรวมทั้งแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด รวมทั้งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเนื่องจากน้ำในคลองรังสิตไหลทะลักเข้าคลองประปามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับโดยเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวใน2เขตรวม11ศูนย์อย่างที่เห็นอยู่หน้าจอณขณะนี้ทางท่านผู้ว่ากทมได้ประสานมาที่ข่าว3มิติให้ช่วยประกาศเรื่องนี้เพราะว่าท่านเห็นว่าประกาศไปแล้ว3ชั่วโมงประชาชนก็ยังคงอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายหรือมีปัญหาในภายหลังนะครับ หลังจากการประกาศเตือนอย่างนี้แล้วเราต้องไปดูครับสถานการณ์น้ำบริเวณริมคลองประปาและสถานการณ์ด้านนั้นล่าสุด คุณฐปณีรายงานสดจากเขตดอนเมืองครับคุณฐปณีครับ
ค่ะคุณกิติคะแม้ว่าแนวพนังกั้นน้ำที่คลองรังสิตจุดที่คุณกิติอยู่ซึ่งเป็นจุดที่ห่วงว่าน้ำจะเข้าดอนเมืองยังไม่พังลงและก็น้ำยังไม่เข้าฝั่งจากจุดนั้นแต่การที่น้ำจากนวนครและลงมาตามคลองประภาตอนนี้ส่งผลกระทบในเขตดอนเมืองและเขตหลักสี่แล้วนะคะโดยเฉพาะด้านหลังของดิฉันนี่คือซอยวัดเวรุวนารามหรือวัดไผ่เขียวนะคะตอนนี้ตลอดแนวจนไปถึงวัดไผ่เขียวนั้นถูกน้ำท่วมทั้งหมดแล้วนะคะซึ่งก็ เป็นผลจากน้ำของคลองประปาที่ได้ไหลเข้าท่วมไปตามชุมชนบูรพาวิลล่าและไหลไปตามถนนวัดเวฬุวนารามหรือวัดไผ่เขียวหลังจากที่เกิดเหตุท่อของคลองประปาแยกศรีสมานแตกลงเมื่อช่วงดึกของคืนที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้น้ำกำลังจะไหลไปตามเส้นทางของแนวถนนเส้นนี้และเตรียมเข้าท่วมหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการซึ่งหากไม่สามารถควบคุมน้ำของคลองประปาได้ก็อาจให้ทำให้น้ำเข้าท่วมไปจนถึงสำนักงานเขตดอนเมืองได้ค่ะนี่จึงเป็นเหตุผลให้วันนี้ชาวดอนเมืองได้รวมตัวกันขัดขวางไม่ให้เทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ฝั่งตรงข้ามของคลองประปาเสริมคันดินเพราะน้ำทั้งหมดก็จะไหลเข้าท่วมในฝั่งดอนเมืองค่ะ
คิดไว้แล้วนะฮะว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันไม่คิดว่ามันจะมากถึงขนาดนี้ นะฮะเพราะว่าดอนเมืองมันเป็นพื้นที่ที่สูงใช่ไหมครับ มันก็ไม่น่าจะคิดว่ามันจะมาทางคลองประปาได้
ตลอดวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครปากเกร็ดได้เสริมคันดินตลอดแนวคลองประปาเพื่อไม่ให้น้ำเข้าท่วมหมู่บ้านจัดสรรรวมถึงเมืองทองธานีซึ่งหากน้ำเข้าท่วมได้ก็จะเสียหายไม่ต่ำกว่า 80,000 ล้านบาทและเมื่อทำใกล้จะถึงแยกศรีสมานชาวบ้านในฝั่งดอนเมืองก็มารวมตัวกันนะคะขัดขวางแล้วก็ยึดกุญแจรถแบ็คโฮรวมถึงทำลายคันดินหลังจากนั้นทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ดก็มาเจรจาและประสานให้สสของทั้งสองพื้นที่ให้มาพูดคุยจนได้ข้อยุติโดยนายมนตรีตั้งเจริญถาวรสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดนนทบุรีก็ตกลงที่จะให้รถแบ็คโฮ5 คันมาช่วยเสริมคันดินในริมคลองฝั่งดอนเมืองด้วยและนายการุณโหสกุลสสดอนเมืองพรรคเพื่อไทยก็ช่วยทำความเข้าใจจนชาวบ้านยินยอม
ผมกลับเรียนเลยว่า เดี๋ยวผมจะเรียนให้ท่านทราบนะครับว่าขณะนี้ที่เทศบาลนครปากเกร็ดมาป้องเพื่อลดกระแสแรงดันของน้ำยังไงก็ต้องท่วม นะครับแต่ลดกระแสแรงดันเพื่อ น้ำในแม่น้ำเนี่ยนะครับขณะนี้ถ้าเกิดมันไปโดยพายุ มันก็ไปกระแทกมันก็เหมือนกับแรงกระแทกตรงนู้นล้มก็มาซ้ำเติมพี่อีก
ก็ขอพี่น้องนั้นได้ ตระหนักนะครับว่าพวกเรานั้นมีความทุกข์นะครับโดยเท่าเทียมกันนะครับ
เราคุยกันได้ครับคนไทยครับไม่ทิ้งกัน
นะครับก็
จากนั้นนายยงยุทธวิชัยดิษฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่ให้ประชาชนทั้งสองฝั่งนั้นเข้าใจกันอีกครั้งนะคะโดยยืนยันรัฐบาลกำลังเร่งแก้ปัญหาการระบายน้ำของคลองประปาแล้วในวันพรุ่งนี้ทางเทศบาลนครปากเกร็ดก็จะต้องนำรถแบ็คโฮขึ้นโป๊ะไปสร้างคันดินให้กับชาวดอนเมืองแต่จากการ ที่เกิดปัญหาขึ้นก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะโดยล่าสุดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนในแขวงทุ่งศรีกันแขวงดอนเมืองของเขตดอนเมืองและแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่ขอให้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัดระวังน้ำท่วมและขอให้ยกของขึ้นสู่ที่สูงเนื่องจากสถานการณ์น้ำคลองรังสิตไหลเข้าคลองประปามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและขอให้ทางสปภ.เป็นผู้ดูแลปัญหานี้เนื่องจากกทม.ไม่มีกำลังพลหรืออำนาจในการแก้ไขสถานการณ์ของคลองประปาเพราะอยู่ในความรับผิดชอบของการประปานครหลวงค่ะ
ครับเพราะน้ำประปาน้ำที่ใช้เพื่อการประปาก็ควรจะเป็นน้ำใช้เพื่อการประปาแต่บังเอิญน้ำมันเยอะ ดังนั้นก็ คลองประปาก็ทำหน้าที่ ที่ไม่ควรจะทำนะครับ โดยนัยยะได้กลายเป็น ท่อระบายน้ำไปแล้ว คลองประปา ไม่ได้ซึมนะครับรั่วเลย ส่งผลให้ เกิดปัญหาน้ำท่วม ในเขต หลักสี่และดอนเมือง
โดยผลกระทบจากคลองประปาก็ยังส่งผลให้น้ำเข้าท่วมหมู่บ้านชินเขตเขตหลักสี่ซึ่งบางซอยมีระดับน้ำสูงเกือบ50 เซนติเมตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจึงสั่งการให้มีการนำกระสอบทราย 15,000 กระสอบไปทำแนวกั้นน้ำบริเวณนี้และให้เร่งสูบน้ำออกทั้งนี้ทางกทมได้เปิดศูนย์พักพิงในโรงเรียนของทั้งเขตดอนเมืองและเขตหลักสี่ไว้ 11 ศูนย์เพื่อรองรับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นและขอให้ประชาชนอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงได้นะคะในก็ตามค่ะวันนี้ทางทีมข่าว3มิติได้ไปสำรวจต้นน้ำของคลองประปาที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีพบพื้นที่ตลอดริมคลองประปาก็ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ไหลมาจากนวนครและคลองเชียงรากรวมถึงที่วัดดาวเรืองตำบลบางพูนนะคะชาวบ้านยังคงดิ้นรนอพยพออกจากบ้านที่น้ำท่วมสูงเกือบ2 เมตรระหว่างนั้นเรายังพบรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูงจึงรีบตามไปตรวจสอบพบกำลังช่วยกันปั๊มหัวใจคนป่วยซึ่งนอนอยู่ในเรือแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสเมื่อถึงโรงพยาบาลก็พบว่าเป็นนายวงพาดอัดขาผลเพื่อนบ้านช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลเนื่องจากถูกไฟฟ้าช็อตน้ำที่ท่วมสูงในบ้านเกือบ2 เมตรเพื่อนบ้านต้องช่วยกันนำตัวฝ่ากระแสน้ำเกือบ1 ชั่วโมงแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถช่วยชีวิตนายวงพาดไว้ได้ค่ะ ค่ะในส่วนของปัญหาของชาวดอนเมืองกับทางเทศบาลนครปากเกร็ดซึ่งยังคงเสริมคันดินริมคลองประปาอยู่นั้นเมื่อมีการเจรจาช่วงค่ำเหมือนจะจบลงแล้วนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะชาวดอนเมืองเองก็พากันไปรวมตัวที่แยกศรีสมานอีกนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รถแบ็คโฮที่จะมาช่วยเสริมคันดินเพราะว่าขณะนี้เองน้ำก็คงยังไหลเข้าไปตามถนนนะคะแล้วก็กำลังจะเข้าหมู่บ้านแสนสารที่อาจจะไปถึงสำนักงานเขตดอนเมืองได้ค่ะนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากดอนเมืองค่ะคุณกิติคะ
ขอบคุณครับคุณธปนีครับเราจะพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าไปที่บางบัวทองที่นั่นก็ยังหนักนะครับมีคนต้องการอพยพและวันนี้ก็เร่งอพยพตลอดทั้งวันคุณมนตรีอุดมพงศ์รอสดอยู่ที่นั่นครับ